Rising up to the sky. I own the night.
สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้พบกับรายการโน Minecraft TV อีกรอบหนึ่งนะฮะ วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft นะ ตอนนี้เราอยู่ใน 1.7.2 โอเค อันนี้เราจะมาทำทรายดูด นะ โอเคทรายดูด หลุมทรายนั่นแหละ หลุมทราย เราต้องมีทราย เอาดอกอะไรก็ได้ที่มันสูงกว่า2บล็อกนะฮะ โอเค สมมติว่าผมเอาดอกนี้แล้วกัน แล้วก็ ยายแมงมุม แล้ว อะไรวะลาวาดิ เราลืมลาวาไม่ได้ แค่นี้เองฮะ เราก็ ทำสักเท่าไหร่ก็ได้ครับ แต่ผม จะทำให้ดูประมาณ 3x3 นะ โอเค เราต้องมีอันนี้ด้วย ลืมบอก นี่ หรือดินธรรมดาก็ได้ ต้องใช้ วางวาง วางวาง วางวางวาง แล้วก็วางอันนี้ นะ ปึ๊บ วางทราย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  ทรายทรายทราย ปึ๊บ นี่วางวันนี้นะ แล้วคุณเอาอะไรก็ได้นะ ที่ทำให้บล็อกทรายมันอัปเดตบล็อกนะฮะ โอเค สมมติว่าเอาแป้นเหยียบก็ได้แล้วแต่คน ถ้าเกิดผมเอาแบบเนียนๆหน่อยก็ อาจจะเอาพวก คือเรียกอะไรเนี่ยเนียนๆแล้ว กระบองเพชรเนี่ยเนียนสุดละ วางว่าแบบนี้ดีๆแบบนี้ เนี่ยบล็อกฝั่งนี้ห้ามไปยุ่งกับมันนะฮะ เราก็ทุบทุบ ฟึบแล้วก็ทุบ นี่แล้วทุบตรงนี้เราก็ทุบออก เห็นไหมครับ บล็อกลอย บล็อกทรายลอยนะฮะ เนี่ยลอยครับ ห้ามจะไปทำไปทุบบล็อกข้างๆมันนะฮะ มันจะร่วงมาทันทีทันใด เราก็ทุบหญ้าออก แล้วก็นอกนั้นก็ วางลาวา แหมวางลาวา นะ ปึ๊บ กับดักง่ายๆ ด้านต่อไปแมงมุม ใหญ่แมงมุม วางนะ แล้วก็เฮ้ยเดี๋ยว นะแล้วก็บล็อก นี่หินทราย เนียนๆแล้วก็กบ แล้วก็บินปิด ปึ๊บ ไง ง่ายๆครับนี่เนียนๆไหม กระโดด ไม่มีผลอะไรหรอกกระโดดแล้วไม่มีผลยังไง ก็เราเหลือแต่ทุบ ตรงนั้นไม่ค่อยเป็นไรแต่ต้องทุบข้างล่างนะ ปึ๊บเนี่ยมันจะเป็นทรายหนูด ทรายดูด ดูด เนี่ยดูดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ปึ๊บ จนกว่าถึงลาวา จนเห็นใยแล้วถึงลาวา นั่นแหละ เห็นใยยังเห็นใย ใยอยู่ไหนใย โอ้ นานเหมือนกันนะเนี่ย ถึงบล็อกใยแล้วนี่ครับ ใยโผล่ขึ้นมา ปึ๊บนิบนี่ เห็นไหมครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะ ง่ายๆกับดักง่ายๆใครๆก็ทำได้ แต่กับดักอันนี้ก็ได้ที่สอนไว้คลิปแรกง่ายๆเลย นี่แค่ต้องการแค่พวกนี้เอง นี่ของ3อย่างนี้แล้วก็ ทุบลงไปเลย วึบวึบมึบ หรือ3x3ก็ได้ลองดู ลอง 3x3 เลย ปึ๊บ เอ้ยประมาณเนี้ย ได้อยู่ เอาไงก็ได้แต่ขอให้แป้นเหยียบโดน TNT ก็พอ เอากี่บล็อกก็ได้แล้วแต่คุณเลย เอาผมเอาแค่นี้ขี้เกียจละ โอเค แล้วก็วาง TNT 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 ฟืบขึ้นมาแล้วกวาง จึ๊บแล้วก็ใส่กบปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บแล้วแผ่นเหยียบ ไง หรือว่าฟึบ ลวง อ้าวลวงแค่เดียวช่างมันไม่เป็นไร โอ้ลาวา มาเรามาดู ของชิ้นต่อไป อันนี้ ง่ายๆ เอ๊ะ ทุกคนก็รู้อยู่แล้วล่ะไม่ต้องสอนดีกว่า อ่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ละ บ๊ายบายเจอกันใหม่และ Subscribe กันด้วยนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย